ดีค่ะทุกคน ได้เลิกออกกำลังกายแล้วนะคะ วันนี้จะพามาออกกำลังกายที่สวนจตุจักรท้องฟ้าอึมครึมนิดหน่อย มีทางบันไดเลื่อนให้ไปด้วยนะ แต่วันนี้เราจะไปออกกำลังกาย เราก็เลยไม่ขึ้น ไปดูว่าเราจะเดินได้นานแค่ไหน ตอนนี้ก็คือห้าโมงกว่านิดๆนะคะ ตอนเย็น คาดว่าน่าจะเป็นทางนี้นะคะ ทางเข้าสวนน่าจะมีอีกทางหนึ่ง ก็เดี๋ยวจะลงตรงนี้ ไปดูว่าใช่ไหม ประเด็นคือยังหาทางเข้าไม่ได้ เดี๋ยวเดินต่อไปเรื่อยๆก่อนนะคะ ตอนนี้ ไปดูว่าเราจะเจอทางเข้าที่ไหน แต่คาดว่าจะใกล้ๆนี่แหละทุกคน ตรงที่ร่มสีเหลืองๆเนี่ย ร้านขายน้ำ อ่า เจอแล้วทางเข้า ว้าว เจอแล้วเห็นไหม เห็นคนเดินเข้าไหม ไปค่ะ ออกกำลังกายกัน นี่ อ้าว ทางเข้าได้จริงไหมเนี่ย นี่ เข้าตรงนี้ ต่อ ถึงสวนแล้ว ไม่น่าเชื่อ ว่าจะมาออกกำลังกายได้ ฝั่งนี้ช่วงนี้เป็นวันเสาร์นะคะ คนก็จะมานั่งเล่นเยอะหน่อย เดี๋ยวเราจะไปทางด้านนี้กัน ทางด้านนี้ก็คนน่าจะเยอะอยู่นะ ก็จะมีคนวิ่งแล้ว แต่วันนี้มันคือวันแรกของเรา เราก็จะยังไม่วิ่งนะคะ ขอเดินก่อนสักรอบหนึ่ง ให้ดูบรรยากาศค่ะ ตอนเย็นๆวันเสาร์ เผื่อใครอยากมาเดินเล่น เดี๋ยวพรุ่งนี้จะตื่นเช้ามาด้วย มาดูว่าจะมีคลิปต่อไปไหม ถ้ามีคลิปต่อไปแสดงว่าตื่นเช้าได้ แต่ถ้าไม่มีแสดงว่าไม่ตื่น แต่ก่อนก็มาวิ่งบ่อยมากเลยนะคะ แต่เดี๋ยวนี้ไม่ได้มา ไม่ได้มาหลายปีแล้วด้วย นี่ค่ะ เราไปวิ่งกัน เนี่ย คนจะวิ่งไปทางนี้นะคะ เราจะเดินเล่นกันไปก่อนเรื่อยๆนะ ให้ชมบรรยากาศ คนนี้น่าจะวิ่งเสร็จแล้ว ไม่ได้เอาน้ำมาด้วย มามือเปล่า แต่ไม่เป็นไร เพราะว่าอยู่ใกล้ที่ขาย อยู่ใกล้สถานีรถไฟมันมีที่ขายของอยู่แล้ว ไปวิ่งกัน คนมาวิ่งเหยาะๆกันแล้ว เดี๋ยวเราเดิน ด้านหลังเราคือฝั่งไปสวนจตุจักรนะคะ แต่ฝั่งนี้เราจะไปทางแบบว่าทางที่ไปเซ็นทรัลอะค่ะ หรือถ้าเกิดจะออกไปสวนรถไฟก็ได้ เดี๋ยววันหน้าค่อยไปเนาะ วันนี้เอาแค่นี้ก่อน มาถึงโซนนี้จะเป็นโซนที่แบบว่าคนเริ่มออกกำลังกายกันอย่างจริงจังแล้วนะคะ เราก็ออกกำลังกายแต่เราเดินก่อน ขอปรับตัวสักสองสามวัน ตรงนี้ก็จะเงียบๆ ไม่ค่อยมีคน อ่ะ ตอนนี้ก็จะเป็น ใกล้ธนาคารทหารไทยแล้วนะคะ ตรงเดินไปนิดนึงจะมีประตูเข้าอีกทางหนึ่งแต่ก่อนก็มาทางนู้นแหละบ่อยๆ เพราะว่าจะวิ่งอยู่โซนนี้ค่ะ แต่หลังๆมามันเงียบตั้งแต่โควิดอ่ะ ก็ไม่มา รู้สึกว่าน่ากลัว มันมีเหตุการณ์อะไรสักอย่างนี่แหละ แล้วทำให้ไม่มาทางนี้อีกเลย แต่ตอนนี้ไม่เป็นไรเพราะว่าลืมไปแล้ว ก็มาได้ นึกตอนนี้ก็ยังนึกไม่ออกเลยค่ะว่าเกิดอะไรขึ้น อ๋อ มันมีริมรั้วตรงนั้นมันเกิดเหตุการณ์แบบ น่ากลัวสักอย่าง เงียบดีเหมือนกันนะ ลมก็เย็นดี วันนี้ฝนมันจะตก ค่ะเดินต่อ ตอนนี้เราเป็นการเดินเร็วไปหน่อย เขามีกั้นเลนวิ่งเป็นสองทางด้วยนะคะทุกคนดีจังเลยอะ คนจะได้ไม่งง ว่าฉันควรจะไปซ้ายหรือขวาดี นี่ค่ะเดินไปอีกหน่อยเห็นตรงธงไหมคะ ก็จะเป็นประตูเข้าอีกทางด้านหนึ่ง ถ้าใครจะมาทางนี้ เผื่อแบบไม่อยากไปที่ทางด้านจตุจักรแบบคนมันจะพลุ่งพล่านหน่อย ถ้าเข้าทางนี้ก็เหมือนจะมา ออกกำลังกายโดยตรง ตรงนี้ก็คือ คอนโดนู่นสีฟ้าๆก็คือธนาคารทหารไทย ค่ะ เห็นตึกข้างหลังก็น่าจะเป็นเซ็นทรัลนะคะ นี่ค่ะ ประตูทางเข้าอีกด้านหนึ่ง มาได้ เอาละทีนี้จะวิ่งแล้วนะ ครบรอบแล้วนะ วิ่งมาได้น้ำมาขวดหนึ่ง เดี๋ยวจะพาเดินดูทางนี้อีกสักรอบหนึ่งเพราะเมื่อกี้วิ่งอยู่ไม่ได้ถ่ายนะคะ มันมีประตูทางเข้าแบบใกล้ๆเซ็นทรัลด้วย นี่ตรงห้าแยกลาดพร้าว นี่ค่ะ เดินมาเรื่อยๆ เมื่อกี้ก็คือเดินมาวิ่งรอบตรงนี้มานะคะ หนึ่งรอบพอวันนี้ ไม่ไหวแล้ว เหนื่อย เหนื่อยไม่ว่าแต่ว่าขาตึงไม่ได้วิ่งนาน ค่ะ แต่เราเดินคูลดาวน์อีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศ พักขาหน่อยค่ะ นั่งเล่นแป๊บนึง มีคนมาปาร์ตี้ด้วยนะ ไม่ใช่มาออกกำลังกายกันอย่างเดียว นั่งอยู่ๆฝนก็มืดมากก่อน กลับบ้านดีกว่า แต่พรุ่งนี้เช้ามาใหม่เดี๋ยวอัปเดตให้ดู ถ้าฝนไม่ตกนะ มีน้ำขายซื้อมาแล้ว ร้อน ฟ้ามืดมาก ฝนจะตกแล้ว แต่คนก็ยังวิ่งอยู่ แต่เราไม่ไหวแล้ว นี่ตรงนี้มีที่ออกกำลังกาย มาได้ นะคะทุกคนโซนนี้ เดี๋ยวตอนเช้าจะไปวิ่งโซนนู้นบ้าง หรือข้ามไปสวนรถไฟดีคิดก่อนแต่ตอนนี้กลับบ้านก่อนฝนจะตก ไม่รอดฝนตก เปียกชุ่มฉ่ำเลยทุกคน
แต่ละจังหวัดกำหนดทั่วประเทศ
ดูดิ ไม่ดีนะตกแบบเดียว กลับบ้านนั่นค่ะ
ถ้าเราไปบริจาคเลือดมันจะดูเท่และถือเป็นการทำบุญ
มันก็ชุ่มฉ่ำดีอีกแบบนะไม่ร้อน
บุญใหญ่เลยล่ะคิดดูนะคนเราสละได้แม้แต่เลือดของตัวเองเพื่อนำไปช่วยชีวิตผู้ป่วย แบบนี้จะรอช้า
กลับบ้านครับ
ไปบริจาคกันแล้ว
อรุณสวัสดิ์เช้าแล้วทุกคน แต่ฝนตก นิดหน่อยแต่วิ่งได้อยู่ เดี๋ยววิ่งสักรอบหนึ่งแล้วก็พอนะ ให้ดูบรรยากาศเช้าๆ วันนี้คนก็จะน้อยหน่อยบอกว่าจะมาวิ่งอีกทางหนึ่ง เพราะว่าฝนมันตกนะ บรรยากาศฝั่งนี้ นี่หอนาฬิกา สระน้ำ ปกติคนก็จะมานั่งกันอยู่แถวนี้เยอะเนาะแต่วันนี้อาจจะฝนตก หรือเช้าไปตอนนี้ก็คือ หกโมงนิดๆยังไม่ครึ่งเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะมีสนามเด็กเล่น แล้วก็ถ้าเดินไปทางนู้นก็คือเป็นตลาดนัด Chatuchak หมดแล้วเขตทางวิ่ง จะ เราอ้อมมาละเดี๋ยวเราก็จะวิ่งไปถึงตรงประตูทางเดิมเราก็จะได้อ้อมมา ครบรอบแล้ววันนี้วิ่งไปสองรอบเล็กๆนะคะ เหนื่อยเอาเรื่องเหมือนกัน พอแล้วนะคะให้ดูแค่นี้ถ้าใครอยากมาวิ่งก็บรรยากาศก็ประมาณนี้ตอนเช้าๆก็สดชื่นดี พรุ่งนี้เช้ามาใหม่แต่ไม่ถ่ายหรอกนะ นี่กำลังจะออกแล้ว แต่ว่าจะให้ดูว่าประตูสวนมันเปิดตีสี่ครึ่งถึงสี่ทุ่มนะคะ กลับบ้านแล้ว นะ